เรื่อง คนไทยเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย ปรากฏว่ามีลูกศิษย์หน้าตาเหมือนต่างด้าว ก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นคนไทยไหมแต่ว่าเขาเป็นคนไทยพ่อแม่เป็นไทยหมดเลย เดี๋ยวครูก็เลยต้องการให้ร้องเพลงชาติให้ฟังอืม เอาคนแรกก่อนเด็กชายพัทรนัย อ่ะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ อยู่ตรง
อืม ร้องไม่ได้ไม่ใช่คนไทยนะอยู่ป หกแล้วเนี่ยเออ <laughs>
อยู่ดำรงคงไว้ได้มวล
อืม
เป็นร่วมไม้ รักสมัคร ไทยนี่รักจริงจก
รักจิ้งจก <laughs> อุ้ยตายแล้วเว้ยจะรักจิ้งจกประเทศไทยรักจิ้งจก <laughs> ว่าเอาเอ้ยร้องต่อ <laughs> เออเอาตั้งหลักใหม่เอาไอ้โต้งก่อนเดี๋ยวโต้งโต้งเอาโต้งลูกคนไทยแท้อยู่สายสองเอา
ประเทศไทยรวมเลือดเป็นชาติเสียไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
อืม
โดยน้ำร่วมให้รักสมาคีไทย แต่ถ้าลบไม่ขาดเอกราชจากไม่ให้ให้คนดี
เออเออเดี๋ยวจบนะ
สละเรือทุก ชาติ ก็เลยประเทศชาติไทยก็วิ่งไม่ใช่ขโย
โอ้เอาอันนี้เอาเอาอันนี้นั่งลงพอจะได้อยู่เหลือเหลือไอ้เซนเอาไอ้เซนอันนี้ต้องร้องใหม่ให้ได้นะไอ้เซน เออ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
โอ้อันนี้คือไว้
เป็นประชารัฐ ของประเทศทุกส่วนอยู่น้ำลงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยทั้งร่วมไม้ รักสมัคร คิดไทยที่รักสงบ แต่สุโลกไม่อาจเอกราชจากไทยไทยองค์ดี สาลาเรือตกลาวิชาที อาลบาเดียไทยละเววิไทยโย
ว่าไม่ค่อยชัดเลยเอานั่งลงเอาเออพัฒนาใน <laughs> เออไทยรักจิ้งจก
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชาเป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วน อยู่ อยู่ในร่วม
อยู่อะไร อยู่ดำรงนี่
ไหว้ได้ชั่วมวล
เอา
รักสมัครคี ไทย
อยู่แล้วก็จะเอา
ไทยนี่รักสงบ
แต่
แต่ที่โลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ ใครคุมคี ฉลาดเลือทุก ทวี จะลืมประเทศ
จะลืมประเทศ จะลืมจะลืมประเทศนี่ โน รู้ โอ้รู้ไหมที่เป็นอย่างเงี้ยอ่านซื้อไม่ออกนี่แหละถึงถึงร้องเพลงชาติไม่ถูก เออโอ้เองนี่แหละ